อ่ะกลับมาต่อกันนะครับเมื่อกี้ ตัดคลิปไปเพราะว่าหมดเวลาอัดคลิปนะครับ
เฮ้ยเราค้นพบแล้ว
หลอยโคไปก่อน
นี่เรามา
เฮ้ยโฟกไม่ได้ใช้ดาบตีใช้ที่ขุดตีใช้ดาบตีมันไม่ได้เฮ้ยบอกอย่าตี
ที่ขุดไม่มี
อ่ะงั้นเราหลอยเอง
ไปใช้พิสตันขุดแล้ว ตอนนี้มีดาบอยู่สี่อันพีชไม่ต้องห่วงดาบเหลือเฟือ
นี่ใช้แท็กของเซิร์ฟเวอร์นะคะมันก็เลยเห็นเป็นอย่างนี้
เราต้องใช้ดาบขุดให้ได้ โอ้ขุดไม่ออกเลย
ดาบขุดไม่ได้ต้องใช้ที่ขุดเท่านั้นพวกหินพวกแร่เนี่ย
โอ้พีชขอถ่านบ้างเลย เพราะเขาเป็นคนเอาถ่าน
อะไรครับ
เนี่ยที่เขาบอกว่าขุดเหมืองแล้วก็ขุดตรงนี้แหละโห
เราอยู่นานเขาก็เป็นเอนเดอร์แมน
เออ เราต้องหากล่ะ
อันนี้ มันซับซ้อนนะ
มา
อย่าเพิ่งไปกันไกล
เข้า
ใช้
ครับ
ทางลัด
ใช่หรือใช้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 
ขอทำอย่างดี
เอ้ยใช่ตรงนี้มีทางไปอีก
อย่าเพิ่งไปกันไกลครับ
ใช่มาแล้วมาแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันจะยุ่ง
เรารู้เราเป็นคนขุดเองแหละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปกันไกลเดี๋ยวจะยุ่ง
ถ้าเป็นทางการ
จะกลับ เราจะกลับเลยโห
นี่ทางใหม่นี่
ก็ได้
แหลกแหลก
แปะพิตันให้หน่อย
เฮ้ยไปกันไกลแล้วอะไม่เห็นแทบไม่เห็นชื่อแล้วอะ
ลาวา
ลงผมไม่ช่วยนะครับ TPA มาผมไม่รับนะครับ
ไอ้มาหน่อยดิ ลาวาลาวา
มาข้างบน
เฮ้ยลาวาวะ
อันนี้
โหจะเล่นลาวา
ลงผมไม่ช่วยนะครับ
ใช่แล้วใช่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
TPA มาผมไม่รับนะครับ ไอ้ไม้เนี่ยตัดไปบ้างก็ได้
พีทอ่ะ
เออพีทอัดรายการอยู่
เอออัดอยู่
อัดไปเถอะ เราจะหาแร่
เฮ้ยไปกันไกลมันจะได้อัดมันอัดคลิปแล้วก็ไม่เจอหน้ากันดิวะ
เนี่ยพวกนี้เราขุดหมดแล้วเนี่ย อ้ายเน็ตหลุด
รอแป๊บนึงนะ เอ้ยลาวา
อย่าเพิ่งไปก่อนนะ
เออชายแกต่างหากที่อย่าเพิ่งไปก่อน
โป๊ะโป๊ะ
อะไรกำลังอุดลาวาอยู่
โหลโหล ได้ยินอยู่
ดูดู
แป๊บนึงนะครับ โอเค
โอ้ ลาวา
แดงมีคนมาแล้วแน่เลย
ไปไหนกันหมดวะ
ใช่มีพิสตันวาง
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแร่ด้วยอุ้ยโทษทีบอสจะขุดอุ้ย
นี่นี่นี่อยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนทำตรงนั้นมัน checkpoint ไว้เลยเอ้ยใช่อยู่ตรงนั้นก่อนดิ
ไหนเนี่ย
เอออยู่ข้างล่าง
เนี่ยชัยช่วยกันตัดไม้ด้วยดิ เอาไปบำรุงเมือง
บอกอย่าเพิ่งไปก่อนดิ
ชัยอย่าไปก่อน
ไม่รู้แล้ว
ชัยอย่าตัวนำ
เฮ้ยตกลาวา
ถ้าจะโทษต้องโทษแก
เออ
แกทักผมได้
แคนาดาทายทูสวิมเวลามา อ้าวทายไอ้นี่มาเลยครับไอ้นี่ TPA มาเลย
เมื่อกี้เราเน็ตหลุดนี่
เฮ้ยลาวา
แล้วพวกแกไปไหนกันเนี่ย
ลุยคุงตัวปลอมเข้าเซิร์ฟมาแล้วครับลุยคุงตัวปลอมเข้าเซิร์ฟมาแล้ว เอ้าบอสซ่า ร้อนแรง
บอกว่าอย่าหนีไปจากเราแกจะหลงทาง
แกต่างหากเลยที่หลงทาง
บอสรับหน่อยบอส
ครับ
เราอยู่ที่เดียวกันปะเนี่ยบอส
งั้นพวกแกไปเองก็ได้
กดฟอสอยู่ตอนเนี้ย
เราจะไปทางที่เรายังไม่ได้ไปหา
เอาฟอสหายเพื่อ
นี่เขาอยู่กับฟอสโอ้ยโอ้ยโอ้ยพีชจะตีเขาดิ
ขุดแร่โถเก็บเวลอยู่อย่ากวน จะเอาเวลไป enchant ธนู
เดียวอยู่เฉยเฉย เฉย
อยู่เฉยๆแล้วกำลังแย่งของจากพีชที่พีชขุดอยู่ โดยการยืนนิ่งๆให้ของมันมาเข้าตัวเย่เข้าแล้วหนึ่งอัน
อะไรเข้าโค
สอง ฐาน
จะล้างที่จะล้างที่อยู่เฉย
ห่านเข้าไม่เป็นไร EXP อะเข้าแล้วกัน TP accept
เย้เจอเพชร
ปิดไฟให้หน่อย
ฮะ
เพชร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 บ้าอยากได้เลย
ไหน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 
รีบ บ้าเงินครับรีบเลย
เจอเหล็กด้วย
ปับปับ
ทุยเพชรอะไม่เชื่อหรอก
ปับปับ
ไหนวะชายอยู่ไหนวะ
เนี่ยชายอยู่ในนี้แหละ
นี่แกใช้แล้ว
ไปแล้วเรียบร้อย
โอ้
หมวก
ไหนไหนเพชรไหนเพชร
เสียพิตันเลยโถ
มันขุดไปแล้ว
ไม่เชื่อเว้ย
อ่ะนี่ เอ้ย
เพชรที่อามินุกให้สิไม่ว่า
อันนี้อยู่นี่
รู้ทัน
เอ้ยไม่ใช่เพชรเหล็กเหล็กเนี่ย เฮ้ยแต่เราเคยเจอเพชรจริงๆนะ ตรงที่มีลาวาตรงนั้นเราขุดไปแล้ว
โถ ก็ห้องที่มันมีลาวานั่นแหละคือห้องที่จะมีเพชร
ลอง
จำไว้เลยไอเด็กอ่อนโลก
เดี๋ยวหาทางที่เรายังไม่เคยไปมาก่อน ทางที่ไม่มี
ตอนนี้เราจะแยกกันแล้วนะ
ไป
แยกแล้วเหรอ
เออ
ยังเนี่ย
เฮ้ยแร่เหล็กเรา
ต่อยเลยต่อยเขาให้ตายต่อยให้ตายเลยฮะ
เอามา เอามา
เอ้ยฆาเกิดการฆาตกรรมกันตรงนี้
แบนชี่ออกจากเมืองอะเอาปะ
thank you โอ้พีทจะคืนโอ้ยพีทตรงนี้แร่ทองเต็มเลยพีทมาดิ
ไหนวะ
เฮ้ย
จุดสปอนเพียบเลยอะ
ทุย
โอ้ตกใจหมดเลย
ไม่เชื่อมาดูก็ได้เดี๋ยวเต็มทางเลยเนี่ย
ไม่เอาอ่ะไม่เอาแร่ทองที่จุดสปอนขุดไม่ได้
อุ้ยเจอแล้วอ้าว
เฮ้ยเจอเพชรถุยไม่ใช่
เออพีทเราอยู่กับพีทแล้วแหละ
รู้ ใครนาดาซ่า
เฮ้ย redstone
ฮะ redstone เอามาเลยเราเป็นคนเชี่ยวชาญ
ไม่ให้เว้ย
อ่ะไม่ให้เหรอ
ตรงนี้ก็มีทอง
โอ้ redstone
โถจะเอามาเป็นบำรุงเมืองซะหน่อยแม่ง
เขา เหลือแล้วนะ redstone อ่ะ
ไอคนเจอดันงกอีก
ชายยังไม่เคยมาเพราะตรงนี้ไม่มีใครติดไฟให้เลย
ตรงไหนอ่ะ
บ้าเอาต้นไม้กว้างใหญ่ใครอาจจะมาปักให้ได้หมดวะ
ไม่บอก เฮ้ยแคนาดาไม่รับแล้วเว้ยตอนนี้กำลังขุดอยู่
แต่ก่อนอ่ะ
ก็ได้
ไม่มีใครมาติดไฟเลยเราเป็นคนค้นพบคนแรก
เออขุดอยู่ยังไม่รับเว้ย ขุดอยู่เว้ยยังไม่รับ
เยอะ
ใครเจอโคอย่าขุดผมขอขุด แต่ถ้าใครเจอแร่อื่นที่ไม่ใช่โคขุดไปเลย
เออพีท มีคนมาเกรียนตรงนี้ด้วย
เกียนเมืองหรือเกียนอะไร
นั่นแหละเราเองอ่ะ
ใช้เกียร์แดงเหรอ ใช้เกียร์
ต้องขุดแร่
เจอชัยแล้ว
เอาแม่งแหละ
ทำอะไรชัย เฮ้ยเจอลาวา จังซีมันต้องตัก จังซีมันต้องตัก
หนักมาล่าเลย
ทางตันแล้ว
เล่น
บอกแล้วทางนี้มันสับสนวกวน
โอ้ มาหมดแล้วตรงเนี้ย
ตอนนี้เขามีแร่หินกับแร่เหล็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยลาวาใส่ตัวเองทำไมวะ ชิบหายชิบหายชิบหาย
บ้านมีกล่องคราฟ3 อันแล้ว
คือทางใหม่ที่ยังไม่เคยไปมาก่อน
ตาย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  ตายเลยจ้าบ๊ายบาย เลเวลที่กูเก็บมาหายหมดเลย อย่าเก็บนะเว้ย
พีททางไหนที่มีรางรถไฟอ่ะทางนั้นอ่ะเขายังไม่ได้ไปเว้ยแต่ก่อนแต่ทางรถไฟเต็มเลยแล้วเราก็ขุดแล้ว
โถแล้วก็ขุดวะ
เจอได้ท้อง
เฮ้ยรับด้วยดิ
เออได้เหล็ก
เดี๋ยวเราจะ TPA ไปหาชัยนะชัยรับด้วย
เราตก
ถ้าเจอแร่โคขอไว้จะขุดเก็บเวล
ถ้าแก ตามมาหาเราอ่ะแกจะไม่ดีเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เราติด
ทำไมอะ
ไปไหนไม่ได้
โถเอ้ย เร็วๆดีรับ
ไม่มีเวลารับแกเราติดทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ฮะ
เราติด
บ้าก็ขุดดีถ้าติดอะ
ขุดยากจะตาย
เอาใครก็ได้รับหน่อยจะขุดโค
เฮ้ยเราหลงแล้วเนี่ย แกคงทำไม่ได้แล้วเมื่อกี้เราเจอแร่เหล็กเอ้ยหายไปไหนแล้วอ่ะ เรางงหมดแล้วเนี่ย
รับหน่อยดิใครก็ได้ จะอัดรายการ เอ้ยโค
เฮ้ยพีท
อะไร
ใต้บ้านใครก็ไม่รู้มีแร่เหล็กด้วย
อะใต้บ้านเหรอ
อืม
ขุดบ้านแม่งแล้วไพรเวทแม่งเลย
เขาติดบ้านมันอะขุดบ้านมัน ก็เห็นเป็นหลุม
ไม่ใช่ว่ามันเป็นเหมืองเก่าอันเนี้ย
เนี่ยแหละเขาเรียก abandoned mine เหมืองร้าง abandoned mine แบบ abandon แปลว่าร้างครับ
รับหน่อยบอส
TPA มาหาเราดิเดี๋ยวเรารับให้
เออไอบอสมารับแล้วแล้วมาปล่อยเขาไว้ที่ไหนเนี่ยฮะ
โอเค เฮ้ยแร่เหล็ก
หลังดิ
อ๋อเจอแล้ว
อะไร
เกือบผ่านตา
นี่นะก็ปล่อยเขาไปที่ไหน อ้าวบอสทำไมบอสลอยบนพื้นอะลอยอะไม่ยืนอะลอย
เอานี่มันที่เดิมนี่หว่า
เออใช่ไง
มันวนเวียนวนเวียนอยู่นั่นแหละ
โอ้ก่อนมันต้นไม้มันต้องวนเวียนอยู่แล้วแหละเอาไปต้นไม้นะเฟ้ยไม่ได้เลวิน ตอนนี้เจอชัย
เลเวียน
เนี่ยพีท
ชัยติด รู้แล้วเพราะอะไร
เราตรงที่มันไม่มีพิษตันดิ
ใยแมงมุมอยู่ด้านบน
แล้วบอสอยู่นิ่งๆทำไมบอส ไอพิษตันมา
บ้าแหละ
เอาหลุดยัง หลุดยัง
บอสมาแล้วบอสแล้ว
ชัยหลุดยังครับ
เอ้ยเรากลับไปที่เดิมแล้วตรงต่อ
แต่ก่อนอ่ะ
เอาชัยอยู่ไหนอะ
เอาสวัสดีบอส
เอาชัยหลุดแล้วใช่ไหม